พงศาวดารภูตเทพ ตอนที่ สองร้อยแปดสิบ ถึงตอนที่ สองร้อยแปดสิบสอง เอาละครับวันนี้จะเป็น part ล่าสุดของพงศาวดารภูตเทพนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยมาต่อกันอีกทีไม่รู้ตอนไหนนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้จะพบกับเรื่องสัปยุทธทะลุฟ้ายาวๆกันไปต่อนะครับเรื่องนี้ให้เดานะครับเดือนหนึ่งคนแปลน่าจะลงตอนใหม่ให้นะครับเพราะงั้นอาจจะนานหน่อยจะได้ไม่ต้องถามกันนะว่าจะมาตอนไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวลงให้เลยครับแต่ว่าถ้ามันไม่มานั่นก็คือมันยังไม่มีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ
คิดว่าข้าถูกล่ามไว้แล้วจะลงมือกับเจ้าไม่ได้งั้นหรือ
โหแข็งแกร่ง พวกเรารีบช่วยป้องกันเนี้ยหลี่เร็วเข้าใช้พลังสัจธรรมเร็วเข้า
ฮะพวกเจ้าคิดจะทำอะไรข้าได้อย่าได้คิดจะขโมยเลือดของข้าไปจากตรงนี้ได้เลยถ้าคิดอยากเข้ามาแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้ออกไป
โอกาสนี้แหละระเบิดมังกรกัมปนาท ฮะหยิบได้แล้ว แย่แล้วเนี้ยหลี่โดนสายฟ้าเข้าจนได้
ฮะคิดหรือว่าจะไปได้ง่ายๆนะอย่าหวังว่าจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกเลย เป็นไปได้ยังไงกันเจ้าทำไมถึงหนีออกมาได้
เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ให้มากความหรอกนะเนี้ยหลี่เลือดเจ้าอสูรตัวนี้เอายังไงกับมันดี
นี่เจ้าคิดจะวาดอักขระอีกแล้วงั้นหรือเจ้าจะไม่คืนคำใช่ไหม
ฮะเป็นใครกันแน่ที่เล่ห์เหลี่ยมเยอะหากข้าคิดจะทำร้ายเจ้าจริงๆหรอกก็ใช้แค่เปลวเพลิงทมิฬก็ทำให้เจ้าตายได้แล้วเชื่อไหมล่ะซึ่งที่ข้าต้องการเลือดของเจ้าก็เพื่อเอาไว้กักขังตัวเจ้าเท่านั้นแล้วก็ไม่ให้เจ้าคิดมาทำร้ายพวกเราอีกด้วย
ฮะ
ข้าจำเป็นต้องใช้เลือดอสูรของเจ้านำไปผนึกเข้ากับร่างของตู่ซือนับตั้งแต่วันนี้เจ้าก็แค่รอประสานเข้ากับทะเลวิญญาณของตู่ซือก็พอแล้วร่างกายของเจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของผนึกตู่ซือฉะนั้นอย่าได้คิดสังหารเขาเชียว
แล้วถ้าเกิดชีวิตของเขาดับไปเองตามกาลเวลาแล้วล่ะ
เรื่องนี้ข้าไม่รู้เหมือนกันหรอกนะเจ้าก็แค่ทำทุกอย่างไม่ให้เรื่องเกิดขึ้นแบบที่ว่าก็พอ
อย่างนั้นก็ได้ข้าจะปกป้องเขาอย่างสุดความสามารถเองแต่หากเมื่อใดที่เขาถึงวาระสุดท้ายเจ้าต้องปล่อยข้าไป
ข้าตู่ซือเป็นคนรักษาสัจจะเสมอ หากเจ้าติดตามข้าถึงห้าสิบปี ยามนั้นข้าจะปล่อยเจ้าไปเป็นอิสระอย่างแน่นอน
ได้
ในที่สุดก็ตกลงเสียที ตู่ซือก็จะได้รับอสูรกิเลนฟ้ามาครอบครอง สุดท้ายแล้วในอนาคตเขาจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ก่อนหน้านั้นข้าพยายามหาทางที่จะช่วยเหลือทุกคนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากอาณาจักรมังกรเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับพวกเขา ต่อให้พวกเขาได้พบเจอกับจักรพรรดิปราดแม้เพียงสักครั้ง แต่ก็ไม่อาจทำอะไรกับเขาได้ และครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมสูญเสียทุกคนไปอีกครั้งอย่างแน่นอน
ผนึกโซ่มันกำลังจะข้าขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้ก็ถูกแล้ว มานี่สิ เอาล่ะสำเร็จละได้รับกิเลนฟ้ามาเป็นสัตว์อสูรเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนขอบคุณนะเนี้ยหลี่เราจะทำอะไรต่อดีล่ะก็ลองขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็แล้วกันไปกันเถอะ ดูเหมือนว่าทักษะด้านจารึกอักษรของเขาจะเหนือล้ำนักรู้กระทั่งวิธีผนึกวิญญาณวิชานั้นเกรงว่าน่าจะมาจากอาณาจักรมังกรแม้กระทั่งเราเองก็รู้สึกว่ายากเกินกว่าจะเข้าใจได้ข้าเองไม่รู้ว่าเขาไปเรียนรู้มาจากไหนแต่ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าพิภพด้วยที่มีสายตาไม่เลวเช่นนี้
ข้าเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เทียนหุนด้วย ผู้เยาว์คนนั้นได้รับพลังจากอสูรกิเลนฟ้าไปครอบครองแล้ว ซึ่งเมื่อกิเลนฟ้าได้รวมเข้ากับสายเลือดของเขาไปอย่างช้าๆ ไม่นานนับจากนี้เขาจะกลายเป็นอัจฉริยะของโลกใบนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณครับท่านเจ้าพิภพ ไม่รู้เลยว่าเจ้าเนี้ยหลี่นั่นจะทำให้ข้าตกใจมากถึงขนาดไหนกัน
ปราสาทเพลิงทมิฬชั้นที่สี่ ไปไม่ได้แต่เจ้านั่นกลับ ชั้นที่สี่นี่เปลวเพลิงทมิฬกลับร้อนยิ่งกว่าเก่า
ทำไมถึงยังมีกลุ่มคนขึ้นมาได้อีกกันนะ ชายผู้นั้นแท้จริงแล้วมาจากที่ไหนกันแน่ ก่อนหน้านั้นไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ชั้นห้านั้นซึ่งข้าไม่อาจขึ้นไปได้ เลยทำให้ขึ้นไปได้แค่ชั้นสี่ แต่นี่กลับมีถึงสิบกว่าคน และคนเหล่านั้นต่างก็ใกล้เคียงกับความสามารถของข้าแล้วทั้งสิ้น บัดซบเอ้ย ข้าสิต้องกลายเป็นศิษย์หนึ่งเดียวของท่านเจ้าพิภพ
อืมมีคนน้อยกว่าหนึ่งคนแฮะหรือว่าเขาขึ้นไปข้างบนกันแล้วแน่นะทุกคนคิดว่าชั้นสี่เป็นยังไงบ้างอยากจะขึ้นไปต่อไหมไม่ไหวแล้วว่าขาข้ามันถึงขีดจำกัดแล้วข้ายังเหลือแรงอยู่ไม่มากแต่เกรงว่าน่าจะขึ้นไปชั้นห้าไม่ไหวดูเหมือนว่าคงมีข้าต้วนเจี้ยนกับพี่สาวยู่เหยียนที่น่าจะมีแรงเหลืออยู่แล้วนะงั้นพวกเจ้าก็อยู่ที่นี่ฝึกฝนไปแล้วกันเดี๋ยวข้ากับพี่สาวจะลองขึ้นไปข้างบนต้วนเจี้ยนคอยปกป้องทุกคนด้วยนะขอรับไม่รู้เลยว่าข้างบนที่สูงกว่านั้นจะมีอะไรน่าตกใจอยู่หรือเปล่านะเนี้ยหลี่ระวังด้วยนะ
ฮึประการเพลิงทมิฬชั้นที่ห้านั้นไม่ใช่อะไรที่คนจะขึ้นไปก็ขึ้นไปได้ง่ายๆหรอกนะ ถ้าหากข้าพูดแบบนั้นว่าขึ้นไปได้ข้าก็ขึ้นไปได้ถึงชั้นที่หกแล้วมั้ง
ดูเหมือนเจ้าเด็กนั่นจะขึ้นไปอีกชั้นแล้วนะโอ้อยากจะขึ้นไปอีกอย่างนั้นเหรอ
นอกจากเจ้าตัวที่ดูดุร้ายนั่นแล้ว ในหมู่พวกเราก็ไม่มีใครขึ้นไปได้สักคน ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าเด็กนั่นจะขึ้นไปได้ที่ชั้นไหนกันแน่นะ
เพลิงทมิฬแข็งแกร่งมาก ขั้นนี้มันเพลิงทมิฬกลับพุ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นราวกับทะเลวิญญาณกำลังถูกเผาไหม้ตลอดเวลา ไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นขึ้นไปได้ยังไงกัน ทะเลวิญญาณของเขาต้องแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่ในเมื่อมันขึ้นไปได้ข้าเองก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน ฮะ นี่มันขึ้นไปกว่าหกขั้นแล้วหรือเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่มีท่าทีจะหยุดเลยด้วยซ้ำแปลกมากเด็กคนนี้กับคนก่อนหน้าต่างก็ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย พวกเขาแท้จริงแล้วมาจากที่ไหนกันแน่นะ เปลวเพลิงทมิฬกับห้วงทะเลวิญญาณเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย ไม่รู้เลยว่าข้าจะขึ้นไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียว พี่สาวเทพธิดาท่านคิดหรือเปล่าว่าเปลวเพลิงทมิฬนี้น่ะเหมาะสมกับท่านที่จะดูดกลืนมันได้นะอืมเพียงแต่สถานที่แห่งนี้เปลวเพลิงทมิฬนั้นมันไม่ได้เหมาะที่จะช่วยให้ข้าฟื้นฟูตัวเองได้เท่าไหร่นะฮ่าฮ่าที่แท้เป็นเช่นนี้พี่สาวเทพธิดาท่านรู้ที่มาของประการที่นี่หรือเปล่าประวัติของประการเพลิงทมิฬน่ะค่อนข้างยาวซึ่งเรื่องราวของมันนั้นยาวนานกว่าแดนมรณะเก้าชั้นเสียอีกในยุคโบราณที่ยิ่งกว่าสมัยโบราณกาลมีผู้อาวุโสสองคนได้บรรลุระดับที่ล้ำลึกไร้ขีดจำกัดดูเหมือนว่าพวกเขานั้นต่อสู้เพื่อแย่งชิงบางอย่างซึ่งมันเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากนักระดับการฝึกฝนของพวกเขาล้วนแล้วแต่ไม่ธรรมดาจนกระทั่งเทพวิญญาณยังไม่กล้าอาจที่จะเข้าไปยุ่งกับการต่อสู้ของพวกเขาจนไม่มีใครรับรู้ว่าสองคนที่แข็งแกร่งพวกนั้นหายไปไหนหอคอยทมิฬนั่นก็เป็นสมบัติที่พวกเขาทอดทิ้งไว้ให้และสมบัตินี้นะเลยทำให้ที่แห่งนี้ได้กลายเป็นที่รกร้างแดนเปลวเพลิงมีข่าวลือว่าหนึ่งในสองคนนั้นได้ตกตายลงไปและก็ไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลยแต่ข้าคิดว่าประการแห่งนี้กลับถูกควบคุมโดยเจ้าพิภพเสียมากกว่าไม่มีใครสามารถเป็นเจ้าของได้หรอกและมันก็ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของคนใหม่ด้วยซึ่งส่วนใหญ่เทพวิญญาณรุ่นหลังมักใช้สถานที่แห่งนี้ในการฝึกฝนเท่านั้นแหละส่วนเจ้ากิเลนฟ้านั้นใครที่จับมันมาข้าเองก็ไม่ทราบเช่นกัน อืมไม่แน่อาจจะเป็นสิ่งนั้นเป็นไปได้หรือเปล่านะที่ในสองคนที่แข็งแกร่งจะเป็นศิษย์ของจักรพรรดิคงหมิงและต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งสืบทอดอัคระพวกนั้นถ้าหากนี้เป็นเรื่องจริงอย่างว่าพวกเขาคงต่างก็มีอำนาจมากพอที่จะสยบระดับเทพวิญญาณได้เลยสินะแสดงว่าการเป็นทายาทจักรพรรดิคงหมิงนี่คงเป็นเรื่องที่พิเศษอย่างแน่นอนก่อนหน้านั้นที่ศิลาจารึกก็สามารถรู้แจ้งได้หากรวมทายาทที่ได้รับมรดกของจักรพรรดิคงหมิงรวมข้าด้วยก็มีราวๆห้าคนและถ้าหากการต่อสู้นั้นส่งผลที่ทำให้เกิดการฆ่ากันเกิดขึ้นตอนนี้ก็เหลือแค่สี่คนนั่นนับว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าในครั้งนั้นมีผู้หนึ่งต่อสู้กันจนต้องตายแล้วผลลัพธ์ที่ได้จะหอมหวานแค่ไหนกันเชียวตอนนี้บางทีคนคนนั้นอาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าตอนนั้นแล้วเสียอีกก่อนหน้านั้นที่แดนคุกทมิฬก็มีชายชราที่ดูท่าวิกลจริตบางทีนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดคนหนึ่งก็เช่นกันสามครั้งพูดบทห้าครั้งปรากฏตัวมันปรากฏตัวต่อหน้าข้ามาแบบนี้บางทีมันอาจจะรับรู้เกี่ยวกับตัวตนของข้าแล้วก็ได้แล้วทำไมมันถึงยังไม่ลงมือล่ะบางทีด้วยระดับของคนคนนั้นอาจจะง่ายต่อการลงมือหากฆ่าข้าก็เท่ากับว่าร่างกายของมันอาจจะได้รับวิญญาณอะไรบางอย่างก็น่าจะมีแค่เหตุผลเดียวเท่านั้นข้ายังอ่อนแอจนเกินไปรับรู้แค่สิบตัวอักษรยังไม่อาจบรรลุความหมายที่แท้จริงได้ดังนั้นจึงไม่อยากที่จะลงมือเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาเปล่าฮะก็คล้ายกับเจ้ากิเลนฟ้าสินะรอจนเติบใหญ่แล้วค่อยสังหารทิ้งแต่น่าเสียดายที่ข้าไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นหรอกเจ้าจะต้องเสียใจต่อการตัดสินใจครั้งนี้แน่ๆประการเพลิงทมิฬชั้นที่ห้า
คิดไม่ถึงเลยว่าพวกเราจะได้พบกันที่นี่
ยังไม่ทันเอ่ยกันสักคำก็ลงมือซะแล้ว เจ้านี่สมกับเป็นจอมมารเสียจริงๆเลยนะ
ที่แท้เจ้าก็รู้ตัวตนของข้าตั้งแต่ตอนแรกแล้วสินะ
ถ้าเกิดว่าข้าไม่รู้ข้าก็โง่เต็มทีแล้วล่ะ เจ้านั่นแปลงกายเป็นอสูรนรกทมิฬ อสูรตัวนี้เคยปรากฏตัวมาก่อนในคุกทมิฬ แต่เรายังไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับมันดีเท่าไหร่นัก แต่ตอนนี้ข้าสามารถรู้สึกได้ว่าเจ้าจอมมารตัวนี้น่าจะเข้าใจสัจธรรมแห่งแดนนรกทมิฬแล้ว เหลืออีกไม่กี่สัจธรรมก็คงน่าจะเข้าใจถึงถ่องแท้ของคำว่าสัจธรรม อีกเพียงนิดเดียวมันก็จะเข้าใกล้เทพวิญญาณนี่มันออกจะแตกต่างกันไปแล้วนะ โจมตีไร้ผลหรือ ระเบิดพลังหยินหยางสิบเท่า ตายหรือยังพื้นที่ขนาดเล็กแบบนี้ ต่อให้ข้าระดับสูงมากกว่า ยังไงข้าก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน ละเร็วมาก แย่แล้วคืนยังใช้แพนด้าคมเขี้ยวสุรก็มีหวังเสร็จมันแน่
น่าสนใจดีนี่ ยอมรับจริงๆว่าเจ้าน่ะทำให้คนตกใจได้อยู่เรื่อยๆ ถึงขนาดสามารถใช้พลังสัจธรรมสามอย่างได้ นับว่าไม่เลวยิ่งนัก แต่ทว่าหากมาเทียบกับประสิทธิภาพร่างกายของข้าแล้วล่ะก็ เจ้ายังห่างไกลกว่าข้าอยู่อีกมากนะ
มันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ กำแพงกระดูก
ฮ่าพลังสัจธรรมแห่งความตายงั้นหรือเปล่าประโยชน์น่า
โถ่เว้ยยังหาจุดอ่อนของมันไม่ได้เลย ดูเหมือนพอถึงชั้นที่ห้าพลังของมันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เลยกลายเป็นว่าพลังของมันนั้นแตกต่างกว่าข้ายิ่งนัก และยิ่งทวีมากขึ้นอีก ในตอนนี้ข้าคงไม่ใช่คู่มือของมันแน่ๆ
ในที่สุดผู้ช่วยที่อยู่บนตัวของเจ้าก็ปรากฏตัวสักทีนะ
ไม่ต้องห่วงข้ายังมีตัวเลือกที่จะให้รอดชีวิตอยู่ แต่ข้ากลัวว่ามันอาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่ ดูจากการต่อสู้ของเขาแล้ว ดูเหมือนว่าเขาน่าจะยังไม่คิดจะเอาชีวิตของข้าแน่ เพราะข้ารู้สึกได้ว่ามันยังคงซุกซ่อนพลังของอสูรเอาไว้อีกมากแน่ๆ ซึ่งพลังนั้นเมื่อใดที่ออกมา มันจะแข็งแกร่งกว่านั้นแน่นอน ข้าจะทำให้ดีที่สุด เจ้าพยายามปกป้องตัวเองไว้ให้ดีก็พอ
ฮึพอแล้วล่ะ จากการต่อสู้กับเจ้าแล้วนั้นทำให้ข้าแน่ใจแล้วว่าพลังจิตวิญญาณของเจ้ายังไม่แข็งแกร่งมากพอ แต่มันมีบางอย่างที่ทำให้ข้ารู้สึกแปลกใจอยู่อย่าง วิธีการต่อสู้ของเจ้าในครั้งนี้ มันแปลกกว่าเงื่อนไขของขอบเขตพลังในตัวเจ้าเสียด้วยซ้ำดังนั้นวันนี้ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแล้ว เจ้าขอดูหน่อยว่าเจ้านั้นจะเติบโตไปได้ไกลแค่ไหน
นี่ที่เจ้าไม่อาจจะฆ่าได้นะไม่ใช่ว่าเพราะมันมีปัญหาหรอกหรอ
โห เจ้ามั่นใจในตัวเองจริงๆนะ เอาไว้ค่อยพบกันใหม่ที่อาณาจักรมังกรก็แล้วกัน ไปละ โห เจ้าสองคนนั้นความสามารถไม่เลวเลยนะ ทั้งยังมีอสูรที่เป็นร่างทรงที่แข็งแกร่งไม่เบาเช่นกัน ดูเหมือนว่าแยกกันได้ยากจริงๆเลยว่าไหม
แต่ข้ารู้สึกนะว่าชายผมสีเทานั่นจะแข็งแกร่งกว่านิดหน่อย เพียงแต่สองคนนั้นกลับกินกันไม่ลงเลยจริงๆ ว่าแล้วเจ้าหมอนั่นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ น่าสนใจดีแฮะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ข้าได้พบกับคนที่อยู่ในโลกใบเล็กสีฟ้าที่น่าสนใจแบบนี้ได้ คิดไม่ถึงเลยว่ายู่เหยียนจะปรากฏตัวมาเช่นนี้ได้
แต่ยู่เหยียนนั้นนางเป็นเทพวิญญาณระดับต่ำ บางทีนางอาจจะยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรมังกรทั้งหมดก็ได้นะ แม้ว่ายู่เหยียนจะเป็นเทพวิญญาณระดับต่ำก็ตาม แต่ในยามศึกระหว่างเทพวิญญาณด้วยกัน เมื่อครั้งที่นางถูกโจมตี ก็ไม่อาจมีผู้ใดที่สามารถดับดวงวิญญาณของนางได้เลยสักคน ไม่นานนางก็ได้ซ่อนตัวอยู่ที่น้ำพุทมิฬ เรียกได้ว่าเป็นเทพวิญญาณองค์เดียวที่ทำให้เผ่าอสูรนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ข้าคิดว่าเราน่าจะให้นางติดตามพวกนั้นเข้าไปนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยเลยจะดีไหม
หากท่านว่าดีนั่นก็นับว่าดีแล้ว
ฮะเอาไว้เผชิญหน้ากันก่อนจะดีกว่า พวกเราเจ้าพิภพดูเหมือนจะมีแขกมาหาแล้วสิ ข้าขอตัวไปพบเขาก่อนก็แล้วกัน
แข่งงั้นหรือ อย่าบอกนะว่า
พลังแข็งแกร่งอะไรกัน มาถึงที่นี่กลับไม่คิดจะทักทายด้วยคำพูดเลยหรือไงกัน จูหลง
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับพงศาวดารภูตเทพตอนล่าสุดที่มีแปลไทยออกมานะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะไปพบกับเรื่องสัพยุทธทะลุฟ้ากันต่อนะครับหลังจากที่เสี่ยวเยี่ยนของเราเพิ่งต่อสู้กับนาหลานเสร็จนะครับแล้วเรื่องราวต่อจากนั้นจะเป็นยังไงไว้รอติดตามพร้อมกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ